ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ผมชื่อนาย Tanakorn Kaewcharoen รหัสนักศึกษา หก สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง ที อี พี สอง เอ็น นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับ รายวิชาการพัฒนาหลักสูตรสำหรับงานวันนี้นะครับ เราจะมีด้วยกันอยู่ถามหัวข้อก็คือ หนึ่ง เป็นคำถามหลักสูตรคืออะไรนะครับ สอง องค์ประกอบของหลักสูตร สาม ตัวอย่างของหลักสูตรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าหลักสูตรคืออะไร หลักสูตรคือเนื้อหาวิชาและโครงสร้างของประมวลวิชาที่ประกอบไปด้วยการจัดการระบบ การเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์และการเรียนรู้อันจะนำไปสู่ความสำเร็จในอาชีพหรือการศึกษาตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนั้นๆนะครับผม ต่อมาเรามาดูความหมายของหลักสูตรกันเลยนะครับ หลักสูตรนะครับ เป็นกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นให้ผู้เรียนได้ทำการเรียนรู้กันนะครับผม สอง เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางนะครับผม เมื่อเราจบหลักสูตรนี้ไปแล้วเราก็จะสามารถที่จะไปประกอบอาชีพสิ่งที่เราเรียนมานะครับ สาม เป็นระบบและกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับผม สี่ เป็นเนื้อหาสาระที่จัดให้แก่ผู้เรียนนะครับ ห้า ประมวลผลประสบการณ์นะครับผม ว่าคนที่เขียนหลักสูตรนี้มีประสบการณ์ทางด้านการทำงานหรือทางด้านการใช้ชีวิตแล้วมาเขียนหลักสูตรเพื่อพัฒนาบุคลากรต่อไปนะครับ เป็นแผนสำหรับจัดประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนนะครับ แล้วก็เป็นเอกสารของหลักสูตรนะครับผม ต่อมาองค์ประกอบของหลักสูตรนะครับ องค์ประกอบของหลักสูตรก็จะมีจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ก่อนที่เราจะเขียนหลักสูตรขึ้นมา เราก็ต้องมีจุดมุ่งหมายว่าเมื่อคนที่จบหลักสูตรนี้ไปจะสามารถทำงานเกี่ยวกับอะไรไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรนะครับ สอง พอเรารู้จุดมุ่งหมายแล้ว ต่อมาเราก็จะมาจัดเนื้อหาที่จะไปสอนนะครับว่าต้องมีเนื้อหาอะไรบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ สาม การนำหลักสูตรไปใช้ การนำหลักสูตรไปใช้เป็นการที่เราจะเอาหลักสูตรที่เราเขียนขึ้นมา ไปใช้กับบุคคลหรือคนประเภทไหนนะครับผม สมมติว่าเราเขียนหลักสูตรที่ใช้สำหรับนักศึกษาปริญญาตรี เราก็จะเอาหลักสูตรนี้นะครับไปใช้สอนในระดับปริญญาตรีถึงจะสามารถไปด้วยกันได้นะครับผม ต่อมาสุดท้ายนี้เป็นการประเมินหลักสูตร การประเมินหลักสูตรก็จะเอามารวบรวมกันและก็ประเมินว่าหลักสูตรที่เราใช้นั้นเป็นไปตามผลตามจุดประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ต่อมาองค์ประกอบในเล่มของหลักสูตรก็จะมีทั้งหมดแปดหมวดนะครับ หมวดที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปก็จะเป็นพวกข้อมูลที่เกี่ยวกับหลักสูตร ข้อมูลต่างๆนะครับ พวกชื่อหลักสูตรชื่ออะไรต่างๆนะครับผม ต่อมาหมวดที่สอง ข้อมูลเฉพาะหลักสูตร ก็จะเป็นข้อมูลของหลักสูตรใครหลักสูตรมันตามที่ผู้เขียนได้เขียนขึ้นนะครับ หมวดที่สาม ระบบการจัดการศึกษา การดำเนินการ และโครงสร้างของหลักสูตรนะครับผม หมวดที่สี่ ผลการเรียนรู้ กลยุทธ์ การสอนและการประเมินผลนะครับ หมวดที่ห้า หลักเกณฑ์ในการประเมินผลของนักเรียนนักศึกษา หมวดที่หก การพัฒนาคณาจารย์นะครับผม หมวดที่เจ็ด การประกันคุณภาพหลักสูตร หมวดที่แปด การประเมินและปรับปรุงการดำเนินการของหลักสูตรนะครับผม ทั้งแปดหมวดนี้จะมีอยู่ในเล่มของหลักสูตรนะครับผม ต่อมาเราไปดูตัวอย่างของหลักสูตรกันเลยนะครับผม ซึ่งผมได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมดสองหลักสูตร หลักสูตรแรกก็จะเป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า เป็นหลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผม และหลักสูตรที่สองจะเป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า หลักสูตรปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุมทหารลาดกระบัง ซึ่งหลักสูตรผมได้แนบลิงก์ไว้ให้นะนะครับผม เราก็จะมาคัดลอกลิงก์ลงไปใน Google เพื่อค้นหาหนังสือของหลักสูตรนั้นๆกันเลยนะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่เราได้คัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับผม ก็จะมีหลักสูตรแรกก็จะเป็นหลักสูตรวิศวกรรมบัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผม ต่อมาหลักสูตรที่สองก็จะเป็นวิศวกรรมไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผม เป็นของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังนะครับผม เราจะมาเปรียบเทียบสองหลักสูตรนี้เข้าหากันนะครับว่ามีครบทั้งแปดหมวดไหมต่างกันอย่างไรนะครับผม อันดับแรกเรามาดูที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผม นี่นะครับหมวดที่หนึ่งข้อมูลทั่วไป ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆพวก รหัสและชื่อหลักสูตรชื่อปริญญาและก็สาขาวิชา วิชาเอก จำนวนหน่วยกิตที่เรียนตลอดหลักสูตรนะครับผมเรามาดูหลักสูตรนี้นะครับหลักสูตรนี้จะเรียนอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดหน่วยกิต หลักสูตรระดับปริญญาตรีสี่ปีภาษาที่ใช้เป็นภาษาไทยหลักสูตรปริญญาตรีทางวิชาชีพการรับเข้าศึกษารับเฉพาะนักศึกษาไทยความร่วมมือกับสถาบันอื่นเป็นหลักสูตรเฉพาะของสถาบันโดยเฉพาะนะครับผม ต่อมาเรามาดูหลักสูตรที่สองก็จะเหมือนกันนะครับผมมีชื่อหลักสูตรชื่อปริญญาแล้วก็สาขาวิชาวิชาเอกไม่มี จำนวนหน่วยกิต หลักสูตรแรกของเรานะครับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดหน่วยกิตแต่ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยกิตนะครับผมเป็นหลักสูตรปริญญาตรีสี่ปีภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาไทยและภาษาต่างประเทศซึ่งของธรรมศาสตร์ก็จะมีเฉพาะภาษาไทยนะครับผมต่อมาเราจะมาดูนี่นะครับเก้า ชื่อนามสกุลและเลขบัตรประจำตัวประชาชนตำแหน่งและคุณวุฒิของอาจารย์ผู้ที่รับผิดชอบหลักสูตรหรือผู้ที่เขียนหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับผม ของสถาบันเทคโนโลยีลาดกระบังคุณหารก็จะมีอยู่ห้าท่านนะครับผมที่เป็น ผู้รับผิดชอบหลักสูตรนี้นะครับผม ต่อมาเรามาดูของธรรมศาสตร์ก็จะมีท่านอาจารย์อยู่ทั้งหมดห้าท่านเหมือนกันนะครับผม อาจารย์ที่รับผิดชอบหลักสูตรก็จะมีอยู่ห้าท่านเหมือนกัน ต่อมาเรามาดูหมวดที่สองหมวดที่สองก็จะเป็นข้อมูลของหลักสูตรนะครับผมว่า มีจุดประสงค์ยังไงความสำคัญอย่างไรปรัชญามีอะไรบ้าง แผนกพัฒนาปรับปรุงมีอะไรบ้างนะครับผมเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันของ สถาบันเทคโนโลยีก็มีเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับหมวดที่สองก็ปรัชญาความสำคัญ วัตถุประสงค์ต่อมาหมวดที่สามหมวดที่สามก็จะเป็น ระบบการจัดการศึกษาการดำเนินการและโครงสร้างของหลักสูตร ก็มีเหมือนกันครับผมก็จะบอกว่าเรียนวันไหนบ้างภาคเรียนที่หนึ่งเริ่มเรียนเดือนไหนถึงเดือนไหนภาคเรียนที่สองเดือนไหนถึงเดือนไหนหรือและภาคเรียนฤดูร้อนนะครับว่าเดือนไหนถึงเดือนไหน อันนี้ก็จะเป็นจำนวนข้อมูล นักศึกษานะครับว่าแต่ละหนึ่งปีการศึกษารับนักศึกษา กี่คนบ้างมีงบประมาณเท่าไหร่ต่างๆนะครับผม แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นรายวิชานะครับผมก็จะมีรายวิชาต่างๆว่าเรียนวิชาอะไรบ้าง มีกี่หน่วยกิตและปฏิบัติเท่าไหร่ทฤษฎีเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็เป็น รายวิชาต่างๆนะครับผมถ้ามีเวลาบ้างก็มาดูกันนะครับว่าสถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังเรียนวิชาอะไรบ้างในแต่ละหนึ่งเทอม หนึ่งปีการศึกษานะครับผมของธรรมศาสตร์ก็เหมือนกันครับก็จะบอกเหมือนกันว่าหนึ่งปีการศึกษาหนึ่งเทอมเราจะเรียนวิชาอะไรบ้างวิชาต่างๆนะครับผมนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบสองหลักสูตรสองมหาลัยเข้าด้วยกันนะครับผม ซึ่งก็จะมีครบทั้งแปดหมวดตามที่เราได้ ดูองค์ประกอบในเล่มของหลักสูตรนะครับก็ครบถ้วนตรงตามที่เราได้ศึกษาไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมสรุปนะครับในวิชาการพัฒนาหลักสูตรเราก็จะรู้ความเป็นมาของหลักสูตรว่าหลักสูตรคืออะไร รู้จักองค์ประกอบของหลักสูตรว่ามีความสำคัญอย่างไร แล้วก็รู้ว่าในเล่มของหลักสูตรต้องมีกี่หมวดแต่ละหมวดมีหน้าที่อะไรบอกความสำคัญอย่างไรนะครับผมเราก็ได้ดูตัวอย่างทั้งสองหลักสูตรทั้งสองมหาลัยแล้วนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไร สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการนำเสนอในรายวิชาพัฒนาหลักสูตรไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอขอบคุณครับ